ทำไรคะช่าง
ใส่ driver ครับนี่ ประกอบ Zp15 นะครับ ก็ จะใส่เป็นเสียงแหลมจะเป็นตัว driver ให้นะ อันนี้เขาเรียกโอ้โหปากแต่ อันนี้เขาเรียก driver นะครับ อันนี้เขาเรียกปากแต่ ถ้ามันจะ
ปากแต่ไม่เหมือนปากคนใช่ไหม
ไม่เหมือนครับ ปากคนนี่พูดเป็นนะครับ
ปากแต่พูดเป็นไหม
ยิ่งปากคน ป้าข้างบ้านเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
มีความในใจไหมคะเนี่ย
ไม่มีครับ มันเป็นทุกหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมทุกหมู่บ้านจะชอบมีป้าข้างบ้าน ได้ยินมาตลอดอีป้าข้างบ้านอีป้าข้างไม่รู้อะไรนักหนาแกก็ เป็นป้าธรรมดาแกก็อยากรู้เรื่องนิดหน่อยใช่ไหมนี่จะไปถือสาแก หรือยังไง มีไหมล่ะแถวบ้านมีไหมล่ะแถวบ้านแม่ค้า
โอ้เยอะอ้อมขาอ้อมเอวอ้อม
ขายปลา ที่ตลาดมี ป้าข้างบ้านข้างร้านไหมล่ะบน
มีแต่ข่อยละเป็นป้า
แต่อุ๊ยโอ้ ป้าเราเหรอ
หูตึงหู ไอ้
หู
ขมิบเลยนะ
หาเรื่องเหรอ หูหาเรื่องเหรอ
ได้ยินเรื่องชาวบ้านไม่ได้หูนี่มันจะตึงมันจะ
อันนี้นินทาต้อง แต่จะนินทาใช่ไหม เอา ไม่มีใครนินทาแม่ค้าบ้างเหรอ
เยอะ
<laughs> เยอะเยอะเลยเหรอ วีรกรรมเยอะเหรอ
ก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาแล้วทีนี้ก็มานั่งพูด มานั่งด้วยกันแล้วก็พูดดีใส่กันเด้
ต่อหน้าใช่ไหม
รับหลังนินทากันน่ะ
ต่อหน้า ต่อหน้ามันปะ อย่างนี้แหละครับเนี่ยเขาเรียกว่าป้าข้างบ้าน เพื่อนๆมีไหมครับป้าข้างบ้านแถวบ้านเพื่อนๆมีไหม ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามีจริงนะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะว่ามีป้าข้างบ้านนะครับ แต่พอเราโตขึ้นเรื่อยๆมีจริงนะครับ มันมีคนพันนั้นจริงๆ มันธรรมดาแหละเนาะป้าแกก็อยากรู้เรื่องพวกเรา แต่ให้ป้าแกรู้หน่อยเถอะเนาะ
แล้วช่างอยากรู้เรื่องใครไหมคะ
ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่หรอก
ทำไม
เพราะว่าผมรู้หมดแล้ว
ผมไปส่องเหรอ
เมียผมเล่าให้ฟังหมดนะ
เมียเป็นแต่อัน หูตึงหูตึงเนาะ
เมียนี่ผมอยากรู้เรื่องอะไรไม่ต้องอะไรหรอกเมียเล่าให้ฟังหมดแล้ว
ไปสืบเลยใช่ไหม
ไปสืบมาก่อนละ เกือบ ไม่ต้องห่วงนะครับ
เอาละเปลี่ยน
นี่คุยเรื่องกำลังคุยเรื่องตู้ลำโพงไหมเนี่ย เสร็จพอดี ใส่ตะแกรง
เอาตัวนั้นมาใส่
ฮะ
เอาตัวนั้นมาใส่ด้วย Zp15
ใช่ครับผม ได้นะผมว่า ถ้าไม่ซีเรียสอะไรกับ sub bass sub กลางไม่ต้องมีแยกทรงแยก sub นะตัวนี้ออก full range เลย
เปิดร้องเลย
ร้องเพลงได้แล้วพูดไมค์ก็ได้นะเวลาสัมมนาเนี่ยบุมบัมโนสะใจดีหรือเอาไปใช้ในห้างนะพวกงานอีเวนต์หรือว่างานที่ พนักงานเจ้าหน้าที่เขาจะประกาศพูดเลยเนี่ยผมว่าโอ้โหมันสะใจมากเลย บุมบัมกว่า ก็ใส่ล้อเข้าไปก็ ลากได้สบายนะครับ ซื้อไปพร้อม power ก็ไม่ราคาไม่สูงเท่าไหร่ใช้ได้ นะใช่ไหม
เร็วช่างมันจะค่ำนะ
ก็ถึงว่านะครับผมเร่งอยู่เนี่ย น็อตผมก็ต้องได้พ่นสีเอาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ให้ดูเนี่ย
น็อตจำเป็นนะ
น็อตหมดครับ เราต้องน็อตทองมาพ่นสีนะถ้าเพื่อนๆเห็นมันเป็นทองก็อย่าว่ากันนะครับดีครับมันเป็นสนิมด้วยมันเป็นน็อตทองอ่ะเห็นไหม แต่พ่นสีให้เก็บสีให้นะครับ
ให้มัน
มันหมดครับมันหมด
สีกลมกลืนกันนะ
แล้วเขาไม่มาส่งแล้วสั่งก็ไม่ได้นะครับแล้วร้านที่เคยเอาก็ไม่มีครับไม่ทำไง ของก็ขึ้นราคาครับแต่ตู้ลำโพงเพื่อนๆก็ต่อกันจังแต่ว่าตอนนี้ของทั้งไม่มีทั้งขึ้นราคากัน แต่เพื่อนๆนี่ ต่อได้ต่อดีนะครับ
ดีแล้วเพื่อนต่อเพื่อนไม่ใช่แตนกับผึ้ง
เป็นต่อใช่ไหม โอ้โห แม่ค้าขายปลาอึ้งเลยวันนี้ขายดีวันนี้ขายปลาไหมครับวันนี้
ไม่ค่ะหยุด
หยุดอีกแล้วเหรอ
หยุด
อ๋อ มันเป็นยังไงครับมันไม่มีลูกค้าเหรอ
ลูกค้าไม่ค่อยมี
มันหยุดเหรอวันพระเหรอ
โอ้วันนี้วันพระ
อ๋อวันพระก็ว่าอยู่ วันพระ แม่ค้าวันพระไปทำบุญไหมเนี่ย
วันพระสวด ตื่นไม่ทัน
ไม่ทันอ๋อ วันพระอยู่แต่ว่าตื่นไม่ทันใช่ไหม ไม่เป็นไรแล้วจะไปทำบุญตอนเย็นไหมหรือไง
ไม่ไปหรอก
อ๋อไม่ไปไหนล่ะ
นั่งจิบเบียร์อยู่บ้าน
จิบเบียร์ดีกว่าเนาะ
ใช่
โอเคนะตอนนี้ก็ ใส่ตะแกรงก็เสร็จนะครับ เราจะลอง เสียงให้ฟังนิดนึงก่อนที่มันจะมืดค่ำ น่าจะได้อยู่ อีก3ตัว
โอ้บรรยากาศดีเนาะทุ่งนาเนี่ยเนาะ
ดีไหมครับ
ลืมเอาปลามาย่างอีกแล้ว
ลืมเอาไปอีกแล้วใช่ไหม
ไอ้ไม่รู้เบอร์นั้นโทรมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเสร็จนี้ก็ส่งให้แกเลย ให้แกวางก่อน อึ๊บมาเสร็จแล้วครับผม โอ้ Zp15 เดี๋ยวมาดูหน้าตาชัดๆมันจะหมุนให้ดูนะ เอายัง
โอเค
หมุนแล้วนะ แวบ โหสวยเหลือเกิน ฝุ่น สวยมากนะครับใส่เพจ นี่มาตรฐานนะครับ ฝากไปด้วยครับ Zp15 เสียงแจ่มๆ โอเค
เอานะ อุ้ยได้2 นาทีเองอะ
โอ้ หลังคาสั่นเลยครับ ตรงไหนวะ
ส่งผลงานเพลงใส่หนีใส่สินในรอบนี้ค่ะ เบิดคำเสียเว้าพอหูข่าวทั้งบ้านโทร มากำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเฮาสิเอาเมีย มือ แม่นอยู่บ่เล่าเหอ คือคำเขาเว้า มา ได้
โอเคแล้ว